ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์การชุมนุมก็ยังคุกรุ่นนะคะอาจารย์เท่าที่ดูภาพ
ฮะ
รายการสดเมื่อสักครู่นี้ก็ยังมีคนเยอะอยู่เลย
ครับ
นะคะแม้ว่าคนกรุงเทพจะบางส่วนเมื่อคืนก็ทยอยกลับไปนอนบ้าน
อ่านี่วิธีวิธีชุมนุมแบบคนกรุงเทพ
เดี๋ยวคงจะมากันใหม่ ค่ะก็บ้านอยู่ไม่ไกลก็กลับบ้านก่อนแล้วก็มาใหม่
ครับอ่าฮะแวะอืมแวะไป
หลังเลิกเลิกงานอ่า
เลิกงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็แวะมา
นะฮะไอ้ที่จะเกาะแบบ แบบว่า
มาจากต่างจังหวัด
โทษนะ ขนชาวบ้านมาเนี่ยคงเพราะนั้นเพราะนั้นดูดูไปแล้วหนนี้เนี่ยไม่ใช่คงไม่ได้ขนสักเท่าไหร่
กินนอนอ่ามันคนละแบบกัน ยืดเยื้อ อ่ามาด้วยความรู้สึก
อืม
ครับ
จริงๆว่ามันยอมรับไม่ได้
ครับ
คือ
อ่า
เรื่องของการชุมนุมเนี่ยครั้งนี้อาจจะบอกว่าถ้าจะมองเรื่องของปริมาณมานับกันว่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้แล้วเอาอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยผมว่าบางครั้งมันต้องมองไอ้ประเด็นหลักๆ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
อ่า
ไอ้ความดื้อกลุ่มที่มาชุมนุมที่หลากหลาย
ค่ะ เสียงเขา
ผม
อืม
มาจากใครบ้าง
ผมเองมองมองตรงเนี่ย สถาบันที่เขาจัดตั้งแล้วอ่ะอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
เนี่ยสมาคม
อ่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะ
อะไรพวกนี้นะฮะก็คือ พวกนี้ไม่ต้องชุมนุมอะ
ค่ะ
แต่ว่าความเห็นเขาเนี่ย
แถลงการอ่า
เออมันควรจะได้รับการรับฟังไหมตรงนี้
อืม
อ่าฮะค่ะ
ผมว่าตอนนี้ กลุ่มคนที่ควรจะฟังมากที่สุดก็คือกลุ่มสวนะ
อ่าค่ะค่ะ
อืม
นะเพราะว่าโดยหน้าที่ของท่านเนี่ยกลั่นกรอง
ค่ะ
อืม
นี่มันผ่านสภาผู้แทนมาแล้วท่านต้องกลั่นกรองไอ้การกลั่นกรองนี่คงไม่ได้กลั่นกรองเฉพาะแต่ตัวไอ้บทกฎหมายว่ามันผ่านมาถูกต้องไหมเรื่องต่างๆตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ต้อง
ดูสาระ
กลั่นกรองสาระความคิดเห็นด้วยตรงนี้
ค่ะ
เพราะนั้นในฐานะผู้แทนปวงชนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่อยู่เป็นวุฒิสภา
ค่ะ
ผมว่าต้องฟังเสียงนะ
อ่าต้อง
อืม
ต้องฟังเสียง
ฟังเสียง
คือเรื่องของสวเนี่ยถ้าเราพูดจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการที่ดูเนื้อหาหรือว่าดูกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าณจุดนี้เนี่ยต้องคิดหนักขึ้นแต่พอจะคิดหนักขึ้นเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะขนาดมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะผ่านไปเมื่อวาน
ก็มีกระแสต่อต้านอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าผ่านไปตั้งสามร้อยแปดสิบกว่าเสียง
โอ้ย แต่ว่าไอ้ไอ้มาตราที่ว่าที่ที่ต่อต้านเนี่ย
นะ แก้เรื่องของสว
ร้อยเก้าสิบ
อ่าคือ
อืม
กลุ่มที่ต่อต้านมันมีความรู้สึกบางคนก็รู้สึกว่าต่อต้านถาวรน่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ต่อ
ไม่เห็นด้วย
อ่าคือยังไงก็ไม่เห็นด้วยแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเห็นด้วยเยอะนะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่าค่ะค่ะ อืม
ไอ้ไอ้เรื่องที่ว่าเออไอ้เรื่อง
ในเรื่องของการแก้ที่มา
แก้
ที่ว่าทำให้อะไรนะฮะ
การเข้าสภาต้องพิจารณาสนธิสัญญาอะไรต่างๆค่ะ
ไอ้กะ อ่าต้องมาเข้าสภาซะก่อนไปแล้วก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยหรือว่าผู้ไปเจรจาเนี่ยเกิดความไม่คล่องตัว
ไม่แต่
อืม
อืมไม่แต่จริงๆมันก็มีข้อยกเว้นเอาไว้หลายเรื่องนะอาจารย์
อืมอันเนี้ย จะว่าใช่ใช่ต้องไม่เกี่ยวกับอะไรถูกไหมฮะครับ
ว่า อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างว่า
เพราะฉะนั้นอันนั้นเอามาเอามา
ก็ต้อง
ครับ
ใช้เป็นแบบเดียวกันไม่ได้
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการที่เราบอกว่าพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมตอนนี้ ถ้าเรามาพูดกันชัดเจนดูเหมือนกับว่าถ้ามาตราสามเนี่ยไม่โดนแก้ไขเนี่ยจะ
ผ่าน
สามารถที่ผ่าน แต่พอเอาขึ้นจริงเนี่ยถ้าดูม็อบตอนนี้นะครับ
ครับ
บอกไงๆก็ต้องถอนไม่เคยพูด
ทั้งฉบับ ตอนนี้คนก็พูดทั้ง
อ่าทั้งฉบับ
มันกลายเป็นทั้งฉบับไปแล้ว
ฉบับไม่ใช่แค่พูดเรื่องมาตราสาม
อืม แล้วก็เอาเรื่องของประชาชน ทั้งสองฝ่ายจะเอาชนะโดยอ้างประชาชนหมดนะครับถ้าใครดูเรื่องของเวทีที่
อืม
ประชาธิปไตยเมื่อคืนนี้ก็จะบอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่ม็อบของการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งนะเป็นเรื่องของประชาชน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็พยายามที่จะปลุกเร้าตรงนี้
อ่า
ไม่มีปัญหาคือเราไม่ไว้ใจเลย
ออกมา อืม
เรารู้สึกว่าเอ๊ะแก้มามาให้ครอบคลุมปีสี่เจ็ด
เดี๋ยวก็เบี้ยวอีก
อยู่ๆเข้ามาขยายถึงปี สี่เจ็ดแล้วมันรวมเกี่ยวกับการคอร์รัปชัน
อืม อืม
มีคดีอะไรเหรออยู่ในปี สี่เจ็ดถึงจะต้องย้ายขยายไปขนาด
อืม
เดี๋ยวก็รู้
นั้น ไม่อยากให้ถึงจุดนั้นนะอาจารย์ถ้ามันเดี๋ยวก็รู้แปลว่ามันผ่านทุกอย่างไป
อ๋อ ครับ ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะบางคนพูดทำนองเนี้ย
ค่ะ
คือพอพอไล่เบี้ยเขาจริงๆเนี่ยว่าคุณหมายถึงคดีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ไม่ทราบมันก็แล้วแต่กฎหมาย
เออ
อืม เพราะ
มันไม่พูดอย่างนั้นได้ยังไงมันไม่มีความชัดเจน
ก็พูดไปแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรง
<laughs> มันไม่ได้ยอมรับไม่ได้อาจารย์ใช่ไหมคะ
เออ เออ
ไอ้ตรงนี้คล้ายๆกับว่าตอนนี้ไม่ว่าอะไรๆเนี่ย ที่ฟังกันอยู่คนที่ตั้งกันบอก
ครับ
นิรโทษกรรมทุกคดีซึ่งจริงๆมันแค่เรื่องของการเมือง
อ่ามัน
ไม่ใช่
นะ
ก็ควรจะ
แต่ใน
ครับการ
เป็นการ
นั้นแต่
ชุมนุม
แต่ไปอ่านไอ้ที่เขาขยายออกมาเนี่ยมันไม่ได้หมายเฉพาะการเมืองนะ
ใช่มันหมด
อ่า
มันเหวี่ยงแหไปหมดเลยนะ
เออคือคดีที่ ที่เกิดจากเอ่อ อันเนื่องจากรัฐประหารทั้งนั้น
อะไรอืม
อ่า
หรือเหมือนกับว่าจะเกิดในระหว่างที่มีรัฐประหารตั้งมา
อ่าใช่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 
อ่า
เป็นต้นมาเนี่ย
ซึ่งมัน
ซึ่งมันหมดอ่ะ
เราก็กังวลเอ๊ะมันเกี่ยวคอร์รัปชันทุจริต
อ่า
เพราะฉะนั้น
ชาติบ้านเมืองด้วยหรือเปล่ามันเกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่าถูกไหมคะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องดูว่าวุฒิสภาเนี่ยนะฮะจะคิดยังไง
อาจารย์ถ้าสมมติให้มองตอนนี้นะคะดูว่ามันชุมนุมมันรุนแรงมากขึ้น
ครับ
อืม
ขยายวงกว้างและอาจจะยืดเยื้อหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ย
คือคือผมเองไม่ได้มองว่าชุมนุมคนมากคนน้อยอะนะฮะแ
ค่ะ
อ่า
ต่การต่อต้านมันกว้างขวางขึ้นในคนทุกระดับมา
ในหลายวงการอ่าใช่ใช่ใช่
ทั้งปัญญาชนทั้งนักธุรกิจทั้งเอ่อขอโทษนักศึกษา
อืม ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
อะไรต่ออะไรเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเป็นองค์กรที่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจับกลุ่มกันแล้วก็มันตั้งชื่อนะฮะตรงนี้
ค่ะค่ะ
ผมว่าสวต้องฟังนะ
อืม
อาจารย์กำลังจะคิดว่าควรจะไปถึงจุดที่เข้าเข้าสภาวุฒิสภาถูกไหมคะแปลว่าปล่อยให้ไปถึงตรงนั้นหรือมันไม่มันมีทางถ่ายทางถอยอื่นไหม
ครับ คือวันนี้มันไปแล้ว เมื่อวานผมฟังจากเนี่ยช่องสามนี่แหละนะฮะก็คุณอะไรสามารถแก้วมีชัยเขาพูดเหมือนกับว่าเขาพ้นความรับผิดชอบมันพ้น
ค่ะ ค่ะ
อืมคล้ายๆว่า
แล้ว
พ้นจากสสไปแล้ว
มันเดินผ่านมาแล้ว
อ่าพ้นไปพ้นจากสภาผู้แทนไปแล้วมันต้องไปที่นั่นที่เดียว
แต่ว่าตอนนี้ทางออกจริงๆนี่ก็บอกว่าแบบที่อาจารย์ว่าก็คือต้องพึ่ง
สว
วุฒิ นะครับพอพึ่งวุฒิเนี่ย
ครับ
ประเด็นของวุฒิเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าประชาชนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะวุฒิเนี่ยมีสองฝ่ายนะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะเป็นลักษณะของเสียงลากไปหรือว่าจะคว่ำจริงตามที่กระแสต่างๆออกมาเพราะว่ามันเป็นแค่การคาดการณ์
เป็นอ่าเป็นแค่คาดการเป็นไปได้ทั้งสองอย่างแต่ผมว่า
ครับ
ไม่รู้นะคนตัดสินใจแล้วอะนะว่าถ้าสวเนี่ยนะ
ให้ผ่าน
อืม
ให้ผ่านเนี่ยแสดงว่าไอ้ที่เขาสงสัยกันว่าครอบงำสวได้เนี่ยเป็น
ครับ
อ่า
จริง
แล้วนี่จะเดี๋ยวจะยิ่งเลือกตั้งหรือว่า
อืม
อ่าแล้วมันจะยิ่ง
ปล่อยให้ผ่านเพราะเลือกตั้งเดี๋ยวต้องอาศัย
ไม่ทราบหรอกครับแต่ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็จะถูกฮะ
นักการเมืองหรือเปล่า อ่าว่าอย่างนั้น
ถูกมองอย่างนั้นแน่นอนเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดคว่ำอ่ะ
ค่ะ อ่า
จะมองไหมคนจะมองไหมว่าเป็นอริต่อรัฐบาลผมว่าคงไม่มอง
อืม
ค่ะ
อืม
คงจะมองว่า ทานเสียง ต่อต้านไม่ไหว
อืม
รับฟังเสียงต่อต้านแล้วมันมีเหตุมีเอ่อมันน้ำหนักสูงกว่าอะไรเงี้ย
อืม สวก็ต้องออกมาชี้แจง ว่าทำไมถึงรับ
ครับ
อืมแต่
แล้วทำไมถึงไม่รับคือคือมันก็ต้องมีเหตุผลน่ะต้องเหตุผลน่ะ
มันต้องมีเหตุผลถูกต้อง
อย่างไรก็ตามผมว่าตอนนี้ไอ้คำว่าทิฐิที่จะเอาชนะกันถึงแม้จะมีอยู่เนี่ยเก็บไว้ในใจหน่อยได้ไหมนะครับยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมองสถานการณ์ทั้งหมด
อาจารย์บอกให้ใครเก็บไว้ในใจคะ
โดยเฉพาะนักการเมืองอะนะเก็บไว้แต่บางทีเก็บยาก
นักการเมืองเก็บไว้ในใจประชาชนไม่ต้องเก็บใช่ไหมคะประชาชนแสดงออกมาได้เลย
ประชาชนนี่ ต้องแสดงออกครับเพราะว่าการประท้วงต่างๆทั้งหมดออกมาเนี่ยหลากหลายมิติ
คุณมีทางเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเหตุผลของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็น่าฟังทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะไปฟังเพียงแต่การชงเรื่องบอกว่าไงๆก็ผ่านผ่านไปแล้ว
ค่ะ พ้นความรับผิดชอบไป
เจ้านายก็จะได้กลับมาแน่นอนนะเนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้หยุดยั้งคำพูดได้บ้างนะฮะสำหรับคนรอบข้างนะครับ
อืม ค่ะ
มันจะได้ได้สติกลับมาไอ้ทิฏฐิที่บอกว่าเอาชนะแน่ๆเนี่ยกลับมานึกอีกทีว่าใครจะชนะกันแน่
คืออาจารย์กำลังจะคือเราบอกว่าการที่บอกว่าสสปัดความรับผิดชอบว่าพ้นหน้าที่ไปแล้วจริงๆแล้วมันสามารถ
อืม
ยังรับมันควรจะยังรับผิดชอบอยู่หรือเปล่าคะอาจารย์
คือมันต้องรับผิดชอบอะครับ
อืมรับผิดชอบได้ยังไงคือคือหญิงกำลังมองว่า
ก็นี่ไงคือความรับผิดชอบ
ถ้าไม่ปล่อยไปสไม่ไม่ไปไม่ไปถึงวุฒิสภามันมีทางลงทางอื่นอีกไหมถอยถ้าสมมติรัฐบาลเขาเกิดโอ้ประชาชนเขาไม่เอาต้องการจะถอยถอยยังไงให้ดู
อันนี้
ไม่เสีย
ดูดี
มันต้องไป
ฟอร์มอ่า
ใช่ไหม
แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยมันมีเป็นไปได้ไหมคะ
อะไรนะ คือไอ้ที่มาเนี่ยก็ไม่มีฟอร์มแล้วเนี่ยลุยดื้อๆมาเนาะมาขอโทษนะครับผิดคำพูดมาแต่ต้นนะเนี่ยเพราะนั้นอย่าพูดคำว่าฟอร์มกันเลย
อ่าตั้งแต่ต้นอืม อืมมันไม่เหลือแล้ว
อืม
ก็บอกตรงๆเลยสวช่วยหน่อย
อืม
อ๋อก็คือให้ดูสวยงามก็คือในสวนั่นแหละ
ครับตามกระบวนการตรงนี้
เดี๋ยวเกิดไม่ไว้ใจเกิดสมมติว่าสวบอกอาจารย์กำลังจะมองว่าสวควรจะล้มตั้งแต่ไม่รับหลักการหรือว่าให้ผ่านแล้วไปแก้หรือว่ายังไง
คือ คือถ้า คือผมนะ
ค่ะ
ถึงวันนี้นะ ถ้าพูดถึงใจถ้าพูดถึงใจผมอะนะ
อ่าค่ะ
ไอ้ฉบับวรชัยเนี่ยรับได้
อ่า
อืม
แล้วเห็นควรด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอมาฉบับนี้รับไม่ได้ตรงนี้แต่ถึงวันนี้ผมว่าต้องไม่รับหมดแล้ว
อืม ไม่รับเลย
อ่าเพราะว่าดูอารมณ์ของ ประชาชนแล้วเนี่ยคือมันขาดความไว้วางใจมันรับไม่ได้แล้วก็อาจจะเริ่มใหม่หรืออะไรแบบท่านเฉลิมก็ว่าไปคนละเรื่อง
มันรับไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะแสดงความเห็นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก่อนกันละกันเดี๋ยวกลับมาฟังความเห็นอาจารย์สุขุมเฉลยทรัพย์กันบ้างค่ะ
แต่ว่า ครับ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดี ขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 โมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมของเครื่องดักจับยุง Black Hole in a Day ปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุงร้าย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย หลอดไฟดักจับที่ทนทาน Black Hole in a Day แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ เครื่องดื่มแซสซี่
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์ คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เชื่อไหมผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh. กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ เครื่องดื่มแซสซี่
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
วางตัวไม่ถูก
แต่งตัวแบบไหน
จะพูดอะไรดี
ผู้หญิงจะต้องทำตัวยังไงเมื่อเจอพ่อแม่แฟนครั้งแรก
ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ
แจ๋ววันอังคารนี้ค่ะ ชวนคุณผู้ชมที่รักการจิบชาไปจิบชาอินเดียด้วยกันนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีแจ๋วค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
ห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่ออาจารย์ว่ามุมมองอาจารย์เป็นยังไงคะ
คือมุมมองตอนนี้คิดว่าจากการที่พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ยต้องการตอนแรกสุดเลยเนี่ยก็ขอให้พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเนี่ยผ่านนะครับเพราะฉะนั้นโดยมาตราสามไม่แก้ใช่ไหมครับพอตอนหลังพอมาตราสามแก้เนี่ยก็มีความคิดว่าเออถ้าแก้แล้วได้ตรงนี้มันก็จะหลุดนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้การต่อรองตรงนี้ผมว่าน่าจับตามองถ้าฟังคุณสุเทพคุณสุเทพจะบอกเลยว่าตอนนี้ต้องถอนอย่างเดียว
ค่ะ อืม
นะครับผ่านไม่ได้และถ้าไม่ทำตามตรงนี้ นายกปูไม่มีที่อยู่ก็คือขับไล่รัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นไอ้กระแสต่างๆที่เกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเพื่อไทยก็ตัดสินใจยากที่เมื่อกี้บอกว่าจะถอยหรือจะให้วุฒิเนี่ยคว่ำ ถ้าออกทางวุฒิเนี่ยไม่ไม่เสียฟอร์มนะครับ
ไม่ใช่
ยุบสภายุบ
ไม่ใช่
อ่า
สภา
ไม่ใช่แล้ว
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้
แล้วแน่ใจหรือว่าเพื่อไทยตัดสินใจ
เออ
เพื่อไทยนี่หมายความเข้าใจ
ที่ผ่านมาไม่ค่อยใช่เพื่อไทยตัดสินใจนะหญิงว่าเนาะ
ก็นั่นแหละสิ
ในนามเพื่อไทยไงแหมเราจะไป
อืม
อ๋อโอเค
พูดจะๆเลยบอกว่าไอ้คุณแต่
ไม่รู้ผมไม่ทราบ
คุณทักษิณต้องถอนอย่างนี้นะบางทีมันก็ไม่ได้
เมื่อก่อนเพื่อไทยก็มีหลายเสียงเสียงเขาก็ไม่ตรงกันแต่ว่าคนที่มัน
ตัดสินใจนั่นนะ
ตัดสินใจนะนะเขาเอาหรือเปล่า
ครับตรงนี้
ใช่
เขาเอาหรือเปล่าถูกไหมคะ
นะใช่
พอเริ่มสงสัยบอกมันไม่ใช่แค่เมืองนอกใช่ไหมนายกเมืองไทยมีอีกสองคนอีกใช่ไหม
อ่า คือผมมองว่าอาจารย์มอง คือไม่ใช่การเมืองมันมองระบบ
มองวิธีการ
มันจะสงสัยจริงๆแล้วลึกๆก็อย่างที่ว่า
อืม
ค่ะ
นะก็
อาจารย์ว่าว่ามันจะคือเป็นไปได้ไหมที่จะไม่ทันยุบสภาไม่ไม่ทันถึงสวต้องยุบสภาซะก่อน
คงไม่อะ
เหรอคะอาจารย์คิดว่าไม่ใช่ไหมคะ
คือ อันนี้คงคงไม่อะนะฮะเพราะว่ามันมันไอไอเป็นรัฐบาลยังไงก็แต้มต่ออยู่
ค่ะ อืม
ยุบนี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันจะกลับ
อืม
ตรงนี้นะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไรมันก็ยังไม่เรียบร้อยแต่พูดมา
ไม่คือเขาเขาอาจจะบอก
โทษนะฮะกกตก็ยังไม่แต่งตั้ง
เขาอาจจะบอกยุบสภาแล้วดูเสียงประชาชนใหม่ถ้าเลือกเข้ามาแปลว่ากฎหมายนี้ยอมรับได้เป็นไปได้ไหมคะ
ก็ก็เป็นไปได้ที่จะทำอย่างนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอถึงตอนอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยคนก็จะไม่ยอมรับไอ้ไอ้ตรรกะนี้อีกอ่ะ
เขาบอกหมดเวลาค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ตกลงพี่แมนทันโลกกีฬาให้เวลาเพิ่ม <laughs> เวลาหมด
ก็ต้องถามต่อสิว่า
ครับ
แม่อยากคุยต่ออาจารย์
ไม่ยุบสภาลาออกหรือเปล่ายิ่งลาออกนี่ปิดประตูเลยเพราะ
ครับ ครับ
ไม่มีทางเลยใช่ไหมคะ
นายกปูบอกไม่เกี่ยวเรื่องนี้เป็นเรื่องของสภา
ครับ
ติดตามกันต่อค่ะยังเคลื่อนไหวกันอยู่ไม่รู้วันนี้โรงเรียนไหนปิดเปิดอะไรอย่างไรบ้างเพราะว่ายังปิดถนนราชดำเนินสตรีวิทย์เนี่ยอ
ครับ
ชัดชีวิต
ยู่ใกล้ไม่รู้จะเดินทางกันไปอย่างไรวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะอาจารย์เคยได้ยินเรื่องเอ่อหูดับไหมคะ
ครับ
หูดับตาขี้เกียจแต่ตอนนี้มีโรคใหม่เขาเรียกว่าตาดับ
อืม
แล้วหูขี้เกียจไหม
<laughs> กำลังจะเริ่มขี้เกียจฟังเหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะเอาตาดับเป็นอย่างไรไปติดตามเด็กคิดเด็กทำค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กคิดเด็กทำมีข้อมูลเกี่ยวกับโรคตาดับ ที่เพื่อนๆจะสามารถลองสังเกตดูตัวเองได้ว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้หรือเปล่ามาฝากค่ะ โรคตาดับหมายถึงภาวะที่มนุษย์มีการสูญเสียการมองเห็นอย่างเฉียบพลัน อาจเกิดกับดวงตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างพร้อมกันก็ได้ วิธีสังเกตว่าเราเสี่ยงต่อการเป็นโรคตาดับมีดังนี้ค่ะ ให้สังเกตความสามารถในการมองเห็นของตาตัวเอง เป็นระยะ ทั้งการมองเห็นของตาสองข้างพร้อมกัน หรือการทดสอบปิดตามองทีละข้าง หรือเมื่อเกิดอาการผิดปกติควรเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญในการมองเห็น เปิดโลกให้กว้างขึ้น ฉะนั้นเราควรหมั่นดูแลนะคะ พรุ่งนี้เด็กคิดเด็กทำมีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เรื่องตานี่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเส้นประสาทเล็กๆเล็กๆเล็กๆอันตรายนะเกิดถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมากับตา
ใช่ค่ะต้องรักษาสุดชีวิตเพราะว่ามีดวงเดียวใช้กันตลอดชีพ
สองดวง
สองดวงสองดวงหมายถึงว่าคู่เดียว
ดวงใจอะพี่มีดวงเดียว
นี่
เรื่องจริง
ใช่เหรอ
แต่หลายห้อง
แต่หลายห้อง
อันนี้
เอมก็ชอบเงี้ย
ทำไมรู้ทันเต้ไปหมดเลย
นี่ค่ะ
รู้ใจกันเป็นพิเศษเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากเอ็มนะครับเราไปที่ไนจีเรียกันก่อนดีกว่านะครับที่ไนจีเรียครับเกิด